มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนาเคลื่อนไหวประกาศชัดเจน หลังแม่แตงโม โกรธออกสื่อ จากเรื่องราวของนักแสดงสาวแตงโม นิดาพัชรวีรพงศ์ ที่พลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดนะคะ รายการโหนกระแสดำเนินรายการโดย พิธีกรดังคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้เชิญนางพนิดาสิริยุทธโยธิน คุณแม่ของดาราสาวแตงโมนิดานะคะ ได้มาเปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งบางช่วงบางตอนคุณแม่ได้พูดกับเพื่อนๆของแตงโม อาทิเช่นแอนนาและฮิปโป บอกว่าตอนนี้คุณแม่ไม่ไว้ใจทั้งแอนนาและฮิปโป ออน หรือเพื่อนคนอื่นของเขาหลายคน รวมไปถึงกระติกด้วยที่พวกเขาเป็นพวกเดียวกัน เขากลับมาเอาแมวที่บ้านน้องโม เขามาเอาด้วยกันกับฮิปโป เมื่อเจอร่างของแตงโมแล้ว เขาถึงมาคุยกับแม่ ทั้งแอนนาแล้วก็ฮิปโป คุยกันทางโทรศัพท์ เขาก็ขอโทษสำหรับฮิปโป แม่ให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โกรธแอนนาเพราะว่าจะเปลี่ยนสถานที่จัดงานให้แตงโม ทำให้โกรธแอนนาที่สุด จากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมต้องมาบอกคุณแม่ก่อน ล่าสุดแอนนาได้เคลื่อนไหวหลังโฟนอินเคลียร์ใจกับคุณแม่บอกว่า ขอให้ความเสียใจทุกอย่างจบลงแค่นี้พอแล้ว เหนื่อยแล้ว สมองไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว จากนี้ไม่ต้องโทรเข้ามาถามแล้ว จากนี้ขอหยุดไม่พูดอะไรแล้วขอเคลียร์ตัวเองเรื่องเดียวก็คือโทรหาคุณแม่ ว่าท่านอยากจะเปลี่ยนเรื่องสถานที่จัดงานศพไหม ว่าสถานที่เดิมมันไม่กว้างมาก กลัวว่าไม่พอที่คนจะมา แค่นั้นเอง ตนไม่ได้โทรไปหาสื่อที่ไหนเลย จากนี้ตัวแอนนาจะหยุดไม่ก้าวก่ายแล้ว ยอมรับว่าเสียใจกับสิ่งที่ได้ยิน อยากจะขอโทษโมที่ทำให้ไม่ตลอดรอดฝั่ง ซึ่งเจตนาตั้งแต่แรกคิดดีกับแม่เสมอที่ก่อนหน้านี้เราเองออกมาพูดออกมาขับเคลื่อนเพราะว่าอยากให้ทุกคนช่วยกัน ออกมาตามหาความจริง เราคิดว่าทำหน้าที่เพื่อนเต็มที่ที่สุดแล้ว และขอร้องว่าอย่าไปใช้ข้อความที่ไม่ดีกับคุณแม่ เพราะโมเองรักแม่มาก มันอาจจะผิดที่เราจริงๆ แอนนาเคลื่อนไหวประกาศชัดเจน หลังคุณแม่แตงโมประกาศออกสื่อบอกว่าโกรธ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ